ขอเสียงไมค์เพิ่มนิดนึงนะครับ เอาใจลูกค้าฝรั่งนิดนึง
I can't stand to fly. I'm not that naive. I'm just out to find a better part of me. I'm more than a bird, I'm more than a plane, I'm more than some pretty face beside a train, and it's not easy to be me. I wish that I could cry, fall upon my knees, find a way to lie, but a home I'll never see. It may sound absurd, but don't be naive. Even heroes have the right to bleed. I may be disturbed, but won't you concede? Even heroes have the right to dream. It's not easy to be me. Up and away, away from me. But it's alright. We can all sleep sound tonight. I'm not crazy or anything. I can't stand to fly. I'm not that naive. I'm just out to find a better part of me. I'm more than a man in a silly red sheet, digging for kryptonite on this one-way street. Only a man in a funny red sheet, looking for special things inside of me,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  inside of me. I'm only a man in a funny red sheet, only a man looking for a dream. I'm only a man in Funny red sheet, it's not easy. It's not easy to be me.
ผมก็เป็นคนธรรมดาครับผมไม่ได้หล่อที่สุดอะไรเลย <laughs> อะไรนะ อุ้ยอะไรนะครับน่ารักมากหล่อที่สุดในโลก พูดจริงหรือเปล่าครับ ใจจริงหรือเปล่าเนี่ย แสดงว่าคุณพี่ต้องเคยเจอผู้ชายมาน้อยแน่เลย ผมไม่ได้คิดจะถ่อมตัวเลยนะแต่ผมมองไปในรอบๆวงการนี้ก็มีคนหล่อกว่าผมมากมายนะ ทุกวันนี้ก็แฟนคลับก็เผลอใจนอกใจกันไปแบบ จะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วฮะ มันก็ได้แต่ทำใจแล้วนะทุกวันนี้เนี่ย <laughs> อะไรนะครับ นาทีนี้ให้ผมหล่อที่สุดโอเคหนึ่งนาทีก็มีความหมายนะฮะขอบคุณมากนะครับหนึ่งวันมีตั้งกี่นาทีวะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่เป็นหนึ่งคนที่ได้อยู่หนึ่งนาทีในใจคุณผมก็มีความสุขมากนะครับ กระโถนไม่ได้เตรียมไว้ให้นะครับโทษทีครับ อ่ะเอ๊ะเพลงต่อไปเพลงอะไรนะครับ ผมจำไม่ได้จะ ซาวอยู่ไหนซาวของผมอยู่ไหน ซาวอะ อะไรอ่ะ อ๋อโอเคเพลงนี้เหมาะมากกับสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะฮะ เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงประกอบละครของอ่าหนุ่มหนุ่มท่านหนึ่งที่เขาเพิ่งไปประเทศอื่นละ แฟนคลับเขาก็คงเหงาๆนะฮะ ก็อยู่กับผมไปก่อนนะครับ ไม่ใช่คุณชายอะไรนะฮะเป็นเราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งติดดิน ไม่ได้มีอะไรพิเศษแต่ว่าถ้าทุกคนจะร่วมร้องเพลงนี้ด้วยกันคนธรรมดาคนนี้ก็จะมีความสุขมากนะครับ นั่งได้เลยครับน้องตัวเล็ก <laughs> พร้อมกัน
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยนก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเว ลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำ
โอ้ยเปางี้เจมส์จีน้อยใจแย่เลย
คนเราจะคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยนก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคง ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป โอ้แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้อดทน ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทนเพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปเธอรักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอย ที่เธอคนเดียวจนตาย
มีแค่นี้เหรอ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากถ้าจะกินข้าวกันมาอยู่นี่เสียงดังมากน่ารักมากนะครับ ถึงจะไม่ได้เป็นคุณชายอะไรกับเขาไม่ได้หล่ออะไรเลิศเลอนะครับแต่มีทุกคนอยู่ด้วยกันแค่นี้ก็เป็นชีวิตที่ดีแล้วนะครับ ขอพูดเหมือนพี่เบิร์ดดีกว่าพี่เบิร์ดไปไปดูคอนเสิร์ตมาพี่เบิร์ดบอกว่า ทุกวันที่เบิร์ดตื่นมาเนี่ย แค่เบิร์ดรู้ว่า มีหลายคนรอเบิร์ดอยู่ เบิร์ดก็รู้สึกมันเป็นชีวิตที่มีความหมายมาก ตอนที่ผมฟังประโยคนี้ผมก็ผมเข้าใจครับพี่เบิร์ด ผมก็รู้สึกแบบเดียวกันเลย ถึงแม้คนของผมจะน้อยกว่าพี่มากเลย แต่สักวันหนึ่งมันคงจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ <laughs> อะไรนะครับ ใจเดียวรักเดียว ผมต้องรักพี่คนเดียวอะครับถ้างั้น ผมขอแบ่งแบ่งไปได้ปะ เอาไม่แปรเปลี่ยนไม่แปรเปลี่ยน ก่อนหน้านี้เคยรักใครป่ะฮะ ลูกชาย โอเคผมยกให้คนหนึ่งไม่เป็นไร ผมเป็นแค่เอ่อแล้วให้ผมเป็นอะไรครับมีลูกชายแล้วแล้วผมควรเป็นอะไร เอาเป็นลูกชายคนไม่เอาดิผมอยู่อยากอยู่ในฐานะอื่นบ้าง ที่มีลูกชายแล้วไม่มีลูกชายคนมันซ้ำมันซ้ำ หลานโอโอเคครับเยี่ยมเลยครับอะไรที่มันเด็กลงนี่โอเคหมดฮะ ไม่เป็นไรนะ วันนี้อะไรนะครับ อะไรนะแม่อุ้ยขอเสียงปรบมือให้แม่อุ้ยหน่อยครับ แหมคุยเสียงดังฟังชัดมากนะครับ <laughs> น่ารักจริงๆ